notebookมือสองตัวนี้อยู่กับ Lenovo ideapad S หนึ่งสามศูนย์ นะครับ สภาพด้านนอกก็ตามนี้ พอร์ตต่างๆใช้งานได้หมด แบตเก็บไฟประมาณ สอง ชั่วโมง สเปคเป็น Pentium Silver N ห้าพัน สี่ Core สี่ Thread RAM สี่ กิก เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก Wi-Fi สอง และ ห้าจี Intel ยู เอช ดี Graphics หกศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน แบตประมาณ สอง ชั่วโมง ถึง สาม ชั่วโมงแล้วแต่การใช้งานนะครับ ลำโพงเสียงเบานะครับ เบา เบาถึงเบามาก แต่ก็พอได้ยินอยู่นะครับ มีตัวเครื่องและสายชาร์จแท้ให้ ซิลิโคนเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ สามพันห้าร้อย บาท จัดส่งพัสดุบวก สองร้อย รับเองที่ร้านได้ขอบคุณครับ